สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ สวัสดียามเช้านะคะวันนี้หมอกเยอะมากเลยวันนี้หมอกลงเยอะมากเลยนะคะเมื่อวานแม่ควานก็ได้ไปไลฟ์สดให้กับคุณตาจอคือนะคะก็มี คุณพี่ยานะคะสนับสนุนกล้วยป้อนช้าง ให้กับช้างของเราสี่เชือกนะคะ พลายศิริมงคล พังวาสนาพลายโค้กแล้วก็เจ๊พรทิพย์นะคะ สนับสนุนมาห้าร้อยคะแนนแล้วก็คุณแม่เสาวนีนะคะ สนับสนุนให้กับช้างของเราสี่เชือกสามร้อยคะแนนแล้วก็ให้ฝากให้กับน้องอลินด้วยนะคะหนึ่งร้อยคะแนนอันนี้ก็จะเป็น กล้วยนะคะที่แม่แม่ เอฟ ซี สนับสนุนมาแล้วก็คุณตาโจคือก็แบ่งให้ด้วยนะคะทางน้องควานนะคะก็แบ่งกล้วยมาให้ด้วย ก็กราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะที่สนับสนุน กล้วยป้อนช้างให้กับคุณตาโจคือและก็ ให้กับช้างครอบครัวของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณไปยัง ทุกๆคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะเมื่อวานช่วงเย็นนะคะเมื่อวานไลฟ์ไลฟ์ค่ำไปหน่อยหกโมงหกโมงเย็นนะคะเพราะว่าแม่ควานงานเยอะก็เลย ไปไลฟ์ให้ค่ำหน่อย เมื่อวานผลไม้ของคุณตาโจคือไม่หมดนะคะเออก็ไม่เป็นไรนะคะก็ ถึงหมดไม่หมดยังไงก็ ให้ช้างกินเหมือนเดิมนะคะเราไม่เก็บไว้นะคะเราไม่เก็บไว้ ขอบคุณทุกๆคะแนนเลยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ก็ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำปรารถนานะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็ต้องขอตัวไป เก็บกวาดบริเวณหลักช้างก่อนพอเก็บกวาดเสร็จเดี๋ยวยังไงก็จะ เอากล้วยที่ เอฟ ซี สนับสนุนมาให้นะคะก็จะให้กับ พี่ใหญ่กับเจ๊ วาดของเราได้กินก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะ ส่งต่อไปให้กับพายโค้กพังพลทิพย์แล้วก็น้องอลินนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอาวาดเสียงหน่อยวาด เออ ยังไงวันนี้แม่ควานก็จะไลฟ์สดขายอาหารของครอบครัวของเรานะคะก็จะมีอ้อยนะคะมีอ้อยกับกล้วยก็ฝากแม่ๆสนับสนุนได้นะคะนี่ อ้อยของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ สั่งไว้เมื่อวาน อากาศร้อนมากใบอ้อยก็เริ่มเหี่ยวลงแล้วนะคะนี่ เออแม่ๆท่านไหนสนใจก็สั่งจองก็ทักมาทาง ไอ ดี ไลน์แม่ควานได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า หก เก้า หกนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า หก เก้า หกค่ะ เดี๋ยวยังไงเรา ขวัญออสขึ้นมาก่อนนะเพราะว่าเออแม่ควานเข้าพี่ใหญ่ไม่ได้เนาะ รอก่อนรอก่อน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เอากล้วยมาแล้วนะคะก็จะแบ่งให้พี่ใหญ่กับแม่วาดก่อนนะคะ มาเสียงน้อย เออ แม่วาดว่าเร็วๆหน่อยเพราะว่าเออใจเย็นๆใจเย็นๆ อันนี้จะเป็นของพี่ใหญ่นะคะนี่ ว่าเสียง เสียง เสียงเสียง ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณทุกๆคะแนนเลยนะคะ อ่าเราก็จะจัดให้แม่วาดกับพี่ใหญ่ได้ทานก่อนนะคะเพราะว่าเขาได้เอ่อเขาอยู่บ้านนะคะส่วนอีก น้องอลินเจพรทิพย์กับ พายโคกอ่ารอไปกินที่โรงช้างสิบทิศนะคะนี่ ถอย ถอยมาถอย ถอย ตอนนี้ก็เก็บกวาดบริเวณหลักช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยนะคะ ช่วงเช้าจะมีงานเยอะหน่อย ในจะนักเรียนอีก นี่เราก็จะเอาไว้ให้อีก ที่โรงช้างสิบทิศนะคะนี่ โอ้ อะไรจะหมดเร็วแต่นี้หมดแล้ว อะไร เฮ้เอาไว้ในตู้กับข้าว มานี่ กินข้าวเสร็จหรือยัง ฮะ กินข้าวเสร็จหรือยังนี่ อะไรนะ เออสวัสดีหรือยัง
สวัสดีไม่ได้นี่
สวัสดีไม่ได้เร็วๆพี่ปั๊มมี่มาหรือยัง
สวัสดีมาแล้ว
อ่าเร็วๆรีบไปอาบน้ำ เด็กก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะเหลือแต่อาบน้ำอย่างเดียวน้องปั๊มมี่อาบน้ำเสร็จแล้วเหลือแก้มบุ๋ม เออแม่วาดหมดแล้วอ่าเสียงน้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณก่อนเร็ว เออ แม่ เอฟ ซี เห็นเสียงแม่วาดนี่พากันชื่นใจมากเลย โอ้ยพี่ใหญ่ของเรา นี่จะเป็นอ่า ขนมกินเล่นนะคะอันนี้จะเป็นอ่าแบบเรียกว่าเป็นขนมกินเล่นต่อไปก็จะเอาหญ้าให้ก่อนนะคะ โอ้ กราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนอีกครั้งนะคะที่รักและเอ็นดู ช้างนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเลยเดี๋ยวยังไงแม่ควานก็ ต้องไปส่งนักเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้เจ๊พรทิพย์กับไพโคกด้วยนะคะที่โรงเรียนช้างสิบทิศ ติดตามกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะดูแม่วาดมาเช็คดูในกะละมังว่ามีไหม โอ้ย